สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะแม่เพนก็อยู่ที่บ้านเด้อค่ะ FC ตอนเช้าวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะ FC ตอนนี้เนาะเพนก็จะเอาแนวทาง
ตอนไปส่งเรียนไปส่งฮอดบ้าน
ฮานอยเนาะ ของสามอาจารย์สามเซียนเนาะมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องค่ะ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ ก็คือของ
นี่ล่ะ ขอบใจ
ตาปากน้ำโพ แล้วก็ของอาจารย์ไสวแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ผมว่าในของอาจารย์ไสวเลขฝันเลขจับคู่กับเขาทั้งสองอย่างเนาะค่ะ FC เขามาเรื่อยๆเนาะของอาจารย์ไสวเนาะ และแต่ว่ามื้อนี้เนาะเพิ่นบอกว่าให้ระวังกันแน่เนาะเพราะว่ามันเข้ามาหลายมื้อแล้วเนาะมันอาจจะ พลาดก็ได้เนาะ ให้ FC ทั้งช่องให้ระวังกันแน่เพิ่นว่าเนาะมื้อนี้ เพิ่นว่า ให้50%นะคะเพิ่นบ่ให้เต็มร้อยเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามันเข้ามาหลายมื้อแล้ว หนุ่งหนิงจะตากผ้า คำแพงสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าน่ะ
สวัสดีจ้าสวยๆแล้วสวัสดีจ้า ยิ้มหวานด้วย <laughs> เก่งมาก หายไข้หรือยังคะ หายไข้หรือยังคะ
สวัสดีจ้า
หายไข้แล้วบ่ เอา นอนเนี่ยหากระตื่นยังบ่ทันได้อาบน้ำค่ะ FC
พอดีมารอบค่อยแม่
สวัสดีตอนเช้า FC หน่อย
รอบสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยิ้มหน่อย
อายิ้มหวานจ้า เก่งมาก วันนี้ FC จะถูกหวยไหม วันนี้ FC จะถูกฮานอยไหม ถูกค่ะต่อลูก ถูกเสียต่อถูกถูกเหมือนอีหลาว่ามื้อนั้นต่อ409ถูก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 อยู่เนาะ90เนาะ ไปไหน เอ้าไปไหน เออปล่อยเขา เอ้าเอาถูก เอ้า ก็ถามเลย เอ้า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  ถูกบ่ ตัวไหนตัวไหนชี้หน่อยเอาถูกไหม ถูกไหม เอาออกมาชี้หน่อย เอาเลือกเลือกค่ะ FC เลือกอยู่ อ๋อเอามาเอามามาชี้เบิ่งดู มักตัวไหน มันจะออกตัวไหนลูก หืม เอามาชี้หน่อย มาชี้หน่อย เอาวางตรงนี้แหละ เอาวางตรงนี้แหละคำแพง เอาวางตรงนี้ เอาวางลงแล้วชี้ค่ะ เอาวางลงตรงนี้แล้วชี้ค่ะ เร็ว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  จ้า จะออกตัวไหนบะเนี่ย เอาชี้หน่อย เอาไม่ใช่ทางไม่ถูกทาง หืม เอาจะออกตัวไหน
เลยโซเชียลในที่ห้าม
ยังบ่ชี้เนาะเลือกอยู่
ที่ได้เลย
ตัวไหน หนูชอบตัวไหนคะ ตัวไหน เอามาชี้หน่อย มาชี้หน่อย หนูชอบตัวไหน หืม ตัวไหนชี้หน่อย เอา ตัวไหนคะ โอ้ย เหยียบเลย ถูกบ่ เออ ถูกว่าซั่น เพิ่นว่า ถูก ถูกตัวใดล่ะ บ่ชี้หั่น ของตาปากน้ำโพตัวเก่านี่บ่ 033 0 กับ 3 นี่บ่ ออก ออก ตัวใดออก ออก หืม เว้าดีๆ เฮ็ดดีๆ ชี้ดีๆ ดู ชี้ดีๆ ดู มันสิออกตัวใด หืม อู้ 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 จะออกตัวไหน เอา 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 เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน เอาเต้นบัดนี้ เออ เอาเต้น <laughs> คำแพงก็เต้นท่าใด ไหน ไหน ตัวไหนถูก ชี้หน่อย ชี้หน่อย โอ้ย เฮ็ดไปมาล่ำมาลอยแล้ว คำแพงนี่ บอกชี้กับบ่ชี้ เอามาซื่อๆ นี่ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขเก่านำกันเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเนาะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ ให้มา 8 กับ 7 นะคะ 8 กับ 7 เข้าทั้งสองตัวเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ก็เข้าเนาะค่ะ 71 ค่ะ ส่วนเลขนิมิตหรือเลขฝันเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ 471 เนาะ ตัดเล่นก็ได้เนาะ 71 ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ ให้มานอยพิเศษ 0 กับ 3 บ่เข้าเนาะค่ะ นอยปกติ 0 กับ 3 ก็บ่เข้าเนาะค่ะ นอย VIP 0 กับ 3 ก็บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้พลาดทุ่งนอยเนาะค่ะ FC ของตาปากน้ำโพเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ ส่วนของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ 5 กับ 4 เข้าที่ 5 เนาะค่ะ 5 กับ 4 มาที่ 5 เนาะ มา 5 เนาะ 51 เนาะค่ะ เมื่อวานนี้แล้วกับ หายังก่อน นอย VIP นะคะ FC เข้า 5 เนาะ เข้าสองนอย นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ กลับไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นพาไปเบิ่งเนาะ คำแพงจับลงมาสะ 14 กับบ่ 4 จับลงมาซื่อๆ ค่ะ แต่ว่าคำแพงจับตัวนี้เนาะ แต่ว่าคำแพงจะจับตัวนี้ซี้ใส่ตัวนี้เนาะ หรือว่ามันจะมาออกตัวเก่าของตาปากน้ำโพบ่เนาะ นี่ค่ะ 0 กับ 3 เนาะ เพิ่นให้เมื่อวานนี้แต่บ่มาเนาะ หรือว่าจะมามื้อนี้ก็บ่ฮู้เนาะ คำแพงจับไปซี้แต่ตัวนี้เนาะ แต่บ่ซี้เบิด บ่ซี้เป็นโตเด้เนาะ ซี้ใส่ใบนี้เนาะ ซี้ใส่ใบเดียวนี่เนาะค่ะ FC ค่ะ 0 กับ 3 เนาะ ค่ะ ฮานอยมื้อนี้จะของไผมา 0 กับ 3 ก็ให้เบิ่งเอาเนาะ นี่ค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ 9 นะคะ ฮานอยของวันที่ 9 เนาะค่ะ วันที่ 9 กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวให้มาค่ะ บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 2 เนาะค่ะ ให้มาค่ะ 3 กับ 2 บนล่างเนาะค่ะ ส่วนตัวประกบเนาะ ก็มี 7 มี 4 มี 0 เนาะ แล้วก็ตัวจับคู่มื้อนี้เพิ่นมีให้ 24 34 27 37 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แล้วก็ยัง 30 20 เนาะ เพิ่นบ่จับให้เนาะ เดี๋ยว FC จับเอาเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ตัวประกบมาแค่สามตัวเองเนาะ ก็เป็นหกคู่เนาะค่ะ FC ถ้าว่าจับเล่นเนาะ เป็นหกคู่ นี่ค่ะ ส่วนเลขนิมิตหรือเลขฝันเพิ่นมี 400 ตัวเดียวค่ะ เม็ดเดียวค่ะ เนาะ 400 เม็ดเดียวเนาะ เลขฝันหรือเลขนิมิตเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่างเนาะ ให้มา 3 กับ 2 ตัวประกบก็มี 7 มี 4 มี 0 24 34 เนาะ แล้วก็ 27 37 เนาะ ส่วนเลขนิมิตก็มี 400 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ มาต่อของตาปากน้ำโพค่ะ ตาปากน้ำโพวันนี้ให้มา นอยพิเศษรูด 6 กับ 9 เนาะค่ะ นอยพิเศษรูด 6 กับ 9 จับคู่ให้ 63 66 93 96 เนาะ นอยปกติรูด 6 กับ 9 คือกันเนาะ แล้วก็ 65 68 95 98 เนาะค่ะ ส่วนนอย VIP ให้มารูด 3 กับ 6 จับคู่ 37 30 67 60 เนาะ นะคะ FC ตามนี้นะคะ นอยของตาปากน้ำโพวันนี้ให้มารูด 6 กับ 9 นอยพิเศษเนาะ จับคู่ให้ 63 66 93 96 นอยปกติรูด 6 กับ 9 เช่นกันนะ 65 68 95 98 ส่วนนอย VIP รูด 3 กับ 6 ก็คือ 37 30 67 60 เนาะ มาต่อของผู้ใหญ่ใจดี <coughs> ผู้ใหญ่ใจดีให้มาวันนี้ 1 กับ 0 เนาะค่ะ FC 1 กับ 0 ค่ะ บนล่างเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 0 นะคะ FC มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แป๊บนึงค่ะ เรียงกระดาษให้ก่อนนะคะ เนาะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเนาะค่ะ แนวทางฮานอย วิ่งรูดฮานอยแม่นๆ ของอาจารย์ไสว แล้วก็ตาปากน้ำโพผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ให้ทุกท่านโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันค่ะ กับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ผู้ใดจะโชคดีเนาะ เมื่อวานนี้ผู้ใดโชคดีแน่ค่ะ ขอเสียงแน่ค่ะเนาะ ขอเสียงหน่อย ผู้ใดโชคดีนะคะ คำแพงให้หยังลูก อ๋อ จะกินข้าว หาอะไรให้น้องกลับด้วย กินข้าวเปล่าเฉยๆ นึ่งแต่เช้าสิ ยายนึ่งข้าวใส่บาตรมันก็ตั้งแต่เช้ามันก็เย็นตั๊วเนาะ คำแพง หนูกินข้าวกับอะไร ข้าวในเหนียวเปล่าบ่ ตามนี้นะคะ FC สุดท้ายก็ขอขอบคุณ FC ทั้งช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า โอ้ ได้หมูหยองมาแล้ว กินข้าวกับหมูหยองเลย ต้นกล้าค่ะ จ้า